เปิดวาร์ปหวานใจสุดเท่ของไอซ์ ปรีชญา บอกเลยงานดีไม่แพ้พระเอก คนดังวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างฮือฮาเมื่อดาราสาวไอซ์ ปรีชญา พงษ์ธนานิกร ที่ตอนนี้พักผ่อนหย่อนใจอยู่ที่นิวยอร์ก เธอได้โพสต์ภาพปิดหน้าคู่กับหนุ่มปริศนา พร้อมบอกว่า Hi from New York City รูปคู่รูปแรกของเรา ฉันมาทำอะไรที่นี่ ซึ่งหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าแววตาคล้ายกับพระเอกหนุ่มซันนี่สุวรรณเมธานนท์จนกระทั่งล่าสุดก็ได้เปิดหน้าแล้ว ไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดแต่อย่างใด หนุ่มคนนี้ก็คือดีเจหนุ่มหล่อชื่อว่าฟาน ซึ่งวันนี้เราจะพาไปส่องความหล่อของหนุ่มฟานกันค่ะ รวบรวมมาจาก ไอ จี ของเขาเอง และพบว่าหนุ่มฟานก็ลงสตอรี่คู่กับสาวไอซ์มานานแล้ว แต่ละช็อตนั้นหวานมากเวอร์ เอาเป็นว่าหนุ่มฟานนั้นจะหล่อโปรไฟล์ดีขนาดไหนไปชมกันได้เลยค่ะ